ไปเปาไปทางนู้น เปาดูเล้งด้วยนะ เปาดูเล้งด้วยนะ เล้งไปละไปละไป ไม่เป็นไรไปเร็ว เร็ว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 ไม่ออกไม่ออกตรงนี้ เปาเก่งจะตายไปสู้หนึ่งสองสามอ้าวนั่นแหละนั่นแหละไปเร็วเล้งไปแล้ว เล้งไปถึงนู่นแล้ว
เปาปานี่เปาเปาไปนี่เปาไปนี่ เข้าไป
วนทางนู้นลูก
ได้ครับขอแป๊บนึงพี่น้องมันกลัว
เซอร์
เปาไปทางนู้นไปทางนู้น
เซอร์เราไม่ย้อนศรนะลูก
เปาไปนู้นเปาไปนู้น
เปาไปทางนู้นเปาไปทางนู้นทางเพื่อนเขาไปเห็นไหม
ตามเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละลูก สงสารพี่โต
มานี่
ไปไปเซอร์เซอร์น่ะไปทางนั้น
จูจู
ไปเปาไป เปาไปนู่นเปาไปนู่น พอ
ขอโทษนะพ่อ มองถนนลูกไม่มอง
ไปเลยลูกเพื่อนไม่ได้
เบาๆหน่อยนะเบาๆถนนนี้ค่ะถนนนี้ถนนนี้ก่อนนะ
ครับ โอเคเก่งมาก
เยี่ยม
ไปเลยไม่ต้องเลยอย่า
อยู่ตามสีฟ้าลูก นี่น้องปาด้า ปาด้า
เท้าเข้าไปในนี้
ไปเลยค่ะ
เท้าหายเลยนะ
คันไหนอ่ะ
นิ้วเท้าหายเลยนะ
ได้ ได้ครับ ได้ครับไม่มีปัญหาคันพี่เอ็นหรือว่าคันพี่นุช โอเคเดี๋ยวพรุ่งเช้าเอามะปรางหวานไปให้ชิม โอเคโอเคเจอกันพี่สวัสดีครับครับครับ
อาชิ ไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้วนะ
ไม่ลูกมันอันตราย แต่ ไม่ถ้าอาณาไปอาณาต้องล้มนะอาณาจะยอมล้มไหม ถ้าอาณาไม่ยอมล้มอย่าเพิ่งไปเล่นลูกเพราะมันจะล้มง่าย มันชันลูกมันชัน อาณาจะไปเหรอ อย่าย้อนสอนลูกไม่เอาไม่ไปแบบนั้น ไปไม่ได้ไปแบบนั้นไม่ได้ลูก อาณาไม่ไปไปไม่ได้ กลับมาอาณาไปไม่ได้ นาไปไม่ได้ อาณากลับมาไปไม่ได้ลูกเขาไม่ให้ไปเดี๋ยวตำรวจมา
เขาเหยียบปุ๊บ เขาเข็นแล้วเขาก็เอาขาขึ้น
ไปแบบนั้นได้ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าปั่นจักรยานย้อนสอนย้อนสอนไม่ได้เขาห้ามย้อนต้องไปทางเดียวกัน โอเคไหม ถ้าจะไปต้องไปทางนี้ถ้าจะไปต้องไปทางนี้ ทางนี้ต้องไปนู่นแล้วก็มานี่ถึงจะได้แต่ไม่ลัดไปอย่างนี้ไม่ได้ลูก